ไม่รู้ว่าเราเดินช้าหรือว่าเวลาเดินเร็วเกินไปสิ่งต่างๆผ่านไปไวเราทุกคนเปลี่ยนแปลงบางคนหอยหาตัวเองในอดีตบางคนมุ่งหน้าค้นหาอนาคตระหว่างทางอาจมีทั้งความสวยงามหรืออาจเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เจ็บปวดบางทีตัวเองในอดีตอาจไม่กลับมาแล้วก็ได้ไม่ต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชันก่อนก็ได้เป็นตัวเองที่เติบโตในวันนี้และว,วันต่อๆไปอย่างดีก็พอเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ชอบ เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่พร้อมจะพัฒนาขึ้นไปอีกการหอยหาตัวเองแน่ดีหยหาตัวเองที่ทำหล่นหายไปอาจเสียเวลาจนเกินไปบางแวบแอบคิดว่าถ้าตัวเองคนเดิมไม่กลับมาเราจะยังมีชีวิตอยู่ต่อไปอยังไงอยู่กับตัวเองในปัจจุบันยอมรับตัวเองในเวอร์ชั่นของวันนี้จูงมือกันเดินหน้าสู่วันพรุ่งนี้เรามาสู้กันใหม่ขอให้ช่วงเวลานี้และหลังจากนี้เป็นเหมือนพระอาทิตย์ตกริมทะเลที่คอยปลอบประโลหมหัวใจทุกคนให้หายเหนื่อย